สวัสดีจ้าทุกคน หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะ วันนี้มาฟาร์มกับพ่อไม้นู่น พ่อไม้ทำงานอยู่นู่น ใช่จะพาเก็บ เอ่อ ผักเสี้ยนป่าเนาะ คนไทยเราเรียกว่าสักผักเสี้ยนป่า แต่ว่ามันภาษาอังกฤษมันเป็น อ่า mustard garlic นะคะ เป็นกลุ่มเดียวกับกระเทียม ไม่ใช่กระเทียมป่านะคะ มันเป็นอีกกระเทียมพันธุ์ก็คือ mustard garlic ไปเปิดดูด้วยจะได้กินได้ น้องจอยคั้นส้มมาให้กินแล้วปีที่แล้วทรายก็เลยจะลองไปลองเก็บแล้วก็ไปคั้นเอาเองดูนะจ๊ะเนาะ คือใครจะกินก็ได้ ไม่กินก็แล้วแต่เนาะจ๊ะ คือมันกินได้นั่นแหละเนาะ มันเป็นพืชป่าที่กินได้ อ่า อยู่ในฟาร์มนะจ๊ะ มันขึ้นอยู่ข้างๆ เอ่อ รั้วฟาร์มทรายก็เลยจะเก็บเนาะ ค่อนข้างจะหายาก เพราะว่าเราต้องหาที่แบบว่า เอ่อ ไกลจากคนจากหมาเดิน อันนี้ในฟาร์มไม่มีใครมาเดินจ้ะ แล้วก็ไม่ได้มีหมามาเดินเนาะพี่น้องคะ ไปจะพาเก็บทีนี้ นี่จ้ะ มันจะเป็นต้นแบบนี้ ต้นแบบนี้เนาะ นี่เยอะเลยค่ะ เยอะเลย อันนี้ นี่ เราต้อง <laughs> มันจะชอบอยู่รวมกันกับ กับอหย่างก็ฮะ ที่มันตอดนี่ไหม อ่า เขาเรียกอะไรนะนี่ ถ้าจำไม่ได้เนาะ อันนี้มันจะ มันจะคัน แล้วอันนี้มันจะเป็นกระเทียม โอ้ มันจะเป็นไอ้ผักเสี้ยนป่าเนาะ ตัวนี้นะจ๊ะพี่น้องคะ แต่จะพาเก็บ นี่ จะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ โอ้ ตำแยเนาะ คิดออกแล้ว นี่ตำแย ตำแยเนาะค่ะ นี่เป็นตำแยเด้นี่ ใบแบบนี้นี่ แต่ว่านี่ก็ไอ้ผักเสี้ยนป่าจะเป็นใบสีเขียวแบบนี้จ้ะ ใบแบบนี้ นี่ ตำแยก็จะเป็นใบแบบนี้ <laughs> เนาะ มันอันนั้นเนี่ยจ้ะ ต้องเก็บต้องอันนั้นดีๆ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามัน มันจะตำมือเฮาน่ะนะจ้ะ มันจะตอดมือ <laughs> แซ่บแซ่บเด้อจ้ะ มันจะกรอบๆเนาะ เอาไปคั้นส้มไหม อร่อยกว่าผักเสี้ยนไอ้ ผักเสี้ยนไทยเรา เพราะว่ามันไม่หยาบเนาะจ้ะเนาะ มันไม่หยาบ นี่เห็นบัวนี่ตำแย่นี่นี่ คั้นอยู่นี่จ้ะ นี่ สวยสวยจ้ะ เฮ็ดครัวรั่วอยู่พี่น้องคะ ถือว่าสวยมากเลยเด้นี่ อยู่ในฟาร์ม โชคดีมากวันนี้ มาฟาร์มตรงนี้มัน มันมีให้เก็บ ทรายจะเอาไปปลูกอยู่จ้ะ ทรายจะถอนไปปลูกบ้านอยู่ ถ้าเป็นตัวกระเทียมป่าทรายก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ชอบตัวนี้มากกว่าจ้ะพี่น้อง ชอบ ชอบไอ้ผักเสี้ยนตัวนี้มากกว่า มัสตาร์ดตัวนี้เขาเรียก mustard garlic เนาะ มันเป็นกลุ่มเดียวกันกับ กับ garlic garlic ก็คือกระเทียมจ้ะ นี่กำลังอ่อนๆ มันเป็นกลุ่มเดียวกัน อันนี้ mustard garlic เด้อพี่น้องเด้อ mustard garlic หอมจ้ะนี่ หอมคือกระเทียม
I pulled the root out.
ไหนลูก โอ้ อันนี้มันขาด ต้อง ต้องเอาอันนั้นก่อนนี่ ต้องเอามีรากก่อนนี้แม่จะเอาไป นี่น้องไม่ได้เก็บให้พี่น้อง <laughs> แม่จะเอาไปปลูกลูก อยู่ข้างไอ้รั้วของเราเองจ้ะ ไม่ใช่ของอันนั้น ไม่ใช่ของใครคือของเราเอง เป็นอันฟาร์มนะจ๊ะเนาะอยู่ในฟาร์มเนี่ยนี่ตัวนี้นะโอ้ใส่หามานานแล้วค่ะ เพราะว่ากว่าจะหาได้เนี่ยนี่พี่น้อง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเป็นที่แบบว่าไม่มั่นใจเราก็ไม่กล้าเก็บนะจ๊ะ ต้องเข้าป่าลึกๆไปหา อันนี้อยู่ฟาร์มจ้ะสะอาด สะอาดสะอ้านอยู่ฟาร์มตัวเอง กรอบ กรอบดีดีพี่น้อง เวลาเอาไปคั้นส้ม กรอบมากๆด้วยนี่ นี่ แล้วก็ไปเลือกเอา กลิ่นมันหอมเหมือนกระเทียมเลย โอ้ย เบิ่งเนี่ยนี่มิลี่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่นี่ อู้ว่ารั่วอยู่ อู้ว่ารั่วไม่มีถุงนะ แต่ว่า อันนั้น เอาใส่ในอันนั้น ในแทรกเตอร์กลับบ้านไปเลย
Some flowers for you. Mama,
จ๋า
some flowers for you.
โอ้ขอบคุณค่ะ
Some flowers for you.
Thank you คุณ <laughs> เด็กน้อยอ่ะลูกถือให้แม่ เด็กน้อยก็อยู่ข้างๆนี่แหละ มาทำงานกับพ่อจ้ะ
I wish we had a bag.
พ่อเขา
I wish we had a bag.
เราเก็บไปแล้วก็ไปแช่น้ำล้างให้สะอาดจ้ะ นี่จ้ะ จะถามว่าฝรั่งกินไหมเด้อพี่น้อง มันก็เหมือนที่ทรายพูดให้ฟังอะนะ <laughs> ฝรั่งก็กินเป็นบางคน ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เขาเป็นคนที่เขารู้จักจริงๆที่เขาเออเขานิยมแบบว่า อาหารป่าประมาณนี้เด้อพี่น้อง อาหารป่าของป่า เขาก็จะเปิดหนังสือแล้วก็เขารู้เลยเนาะ เปิด เปิดไอลองเปิด YouTube ดูเด้อพี่น้อง มันก็จะมีคนที่เขาเก็บกินเนาะ ชื่อตามที่ทรายเขียนให้ดูนั่นแหละ โอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย อืมสามีทำงานจ้ะเอ้ามันก็ไม่เห็นเมรีเวลามีแดดแม่งงมาก สามีทำงานเมียเก็บผัก <laughs> เพราะว่าทรายไม่ได้ขับแทรกเตอร์ให้เพิ่นนะจ๊ะเวลาขับแทรกเตอร์ทรายไม่ได้ช่วย เพิ่น เพราะไม่มีใบขับขี่ นอกจากแบบว่าขับในฟาร์มนิดๆหน่อยๆอันนี้คือขับแบบ ทำงานนานเลยค่ะหลายชั่วโมงทรายก็เจอผักก็เลยเก็บเลยผักที่ถูกใจ นี่ อันนี้จะไปปลูกอยู่เอาพูดแล้วพูดอีก <laughs> เพราะว่าชอบนะจ๊ะชอบมากกว่ากระเทียมป่า ชอบอันนี้มากกว่ากระเทียมป่า จะเอาไปปลูกที่บ้านเรา มันจะขึ้นให้ไหมไปปลูกที่มุม งามงาม แต่ว่ามันอันผสมกันกับอันนั้น อุ้ย กับตำแยเฮ้ย <laughs> คันเนี่ยนี่น้องเมรีโดนตำแยตอดไปแล้ว ตำแยก็กินได้พี่น้องค่ะ ตำแยไอ้เขาเอาไปทำอันนั้นจ้ะ เขาไปทำชาเลยพี่น้อง เมลี่ ลูกเล่นอยู่ทางนู้น อุ้ย ตำแย ตอดมือแม่เมลี่เอ๋ย เก็บมันมันพี่น้อง <laughs> เก็บมันพวพวพวอยู่ อุ้ยกำลังอันนั้นกำลังงาม กำลังอ่อนๆด้วยจ้ะเพิ่ง แต่ก่อนทรายไม่กล้ากินจ้ะ ทรายนึกว่ามันจะเป็นเหมือนผักเสี้ยนธรรมดานั่นแหละว่าสันทีนี้จอยเอาทำมาให้กิน จอยเอา ทำ ผักดองไหมจ้ะคั้นส้มผักมาให้กินอุ้ยติดใจพี่น้อง นั่งกินเล่นก็ยังได้เลยเพราะมันจะออกแบบว่า มันกรอบ กรอบแล้วก็หวานไหมจ้ะ ผักไหม ทั้งกรอบทั้งหวาน เปรี้ยวนิดหน่อยนะสินะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราทำไอ้ผักดองไหมจ้ะ เก็บมันมือเลยพี่น้องกำลังอ่อนๆกำลังอวบๆ สามีคือสิงงจะว่าทรายทำอะไร <laughs> คุณลูกจ้ะลูกก็เล่นอยู่นู่นพี่น้องคะเสื้อชมพู <laughs> เขาเก็บหอยมันจะมีหอยเล็กๆกันนะจ๊ะนี่หอยแบบนี้นางเก็บเล่นเฉยๆนี่มันจะเป็นเปลือกหอย นางเก็บเล่นเฉยๆนี่แบบนี้จ้ะ นี่น้องวิลีเขาเก็บเล่นอยู่ฝั่งนู้น <laughs> เนาะ เออ นี่ละพาเด็กน้อยมา เล่นตามธรรมชาติค่ะดีกว่าอยู่บ้านเขาปิดโรงเรียนเนาะถ้าอยู่บ้านก็ ไม่รู้จะทำอะไร รู้อยู่ว่าจะทำอะไรจ้ะ <laughs> แต่หมายถึงว่าไม่ชอบอยากให้เขาอยู่แบบนั้นนะเขาถ้าถ้าอยู่บ้านมันก็จะมีแต่ ทีวีพี่น้องค่ะทีวีแล้วก็ อินเทอร์เน็ตเกมเนาะ ให้เขาเล่นอยู่จ้ะเกมอินเทอร์เน็ตแต่ว่า เอ่อ ให้ มาอยู่กับธรรมชาติเรามากกว่าจะดีที่สุดเนาะทรายว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ใครชอบหรอวะจ้ะลักษณะการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันจ้ะ ทรายไม่ได้ ว่าของทรายดีเด้พี่น้องก็คือ ทรายจะทำตามที่ทรายชอบนะจ้ะเนาะพาเขา เข้ามาทำตอนที่เขาเด็กๆนี่คือเขาเชื่อฟังเราไงพี่น้อง เขาก็มากับเราสินะค่ะโอเคแต่ว่าโตขึ้นนี่เขา จะเลือกเอาแบบไหนเขาอยากอยู่แบบไหนมันก็เรื่องของเขาได้บานนี่จ้ะพี่น้อง เนาะเราจะชวนเขาทำได้ตอนเด็กๆนี่จ้ะ อะไรลูก ตอนเด็กๆนี่แหละเราจะชวนเขาทำได้ว่าลูกค้าไปฟาร์มเนาะ น้องมารีก็ชอบอยู่จ้ะชอบมา ชอบมากับพ่อ มาฟาร์มอันนี้พวกทรายนั่งแทรกเตอร์นานแล้ว ก็เลย ลงมา ลงมาไอ้ พักก้นนะจ๊ะ <laughs> จ๋า น้องจะไปกับพ่อเลยลูก เดี๋ยวพ่อมาหรือยัง น้องจะไปกับพ่อวะสันนู่นไปยืนรออยู่นู่นเมลี่เมลี่ฝั่งนู้นลูกไปยืนอยู่นู่นเดี๋ยวพ่อมา นี่นะจ๊ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตนะจ๊ะ <laughs> ทำไปเถอะอะไรที่เราอยากทำเพราะว่าคันเนี่ยแต่ว่าไม่ได้คันมากหรอก ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะพี่น้องเราก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย ทรายไม่ได้สนใจใครได้พี่น้องทรายนะ มีคน พูดกันให้ฟังเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่เบื่ออันนี้เก็บผิดแล้วอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือ ตำแย <laughs> เขียนมาหลายเพราะว่าคนเราก็มีหลากหลายความคิดเนาะเราจะไปคาดหวังว่าคนที่ให้ให้ทุกคนมาคิดเหมือนเราก็ไม่ได้นะนะจ๊ะ ถึงได้ถึงต้องทำใจ หลายคน โอ้ยเมียฝรั่ง ทำไมไม่รู้ไม่ไม่ไม่ชอบพากันเก็บ ของกินไปทั่วพอนะ <laughs> ว่างั้น <laughs> พนะ <laughs> ก็คือมันไม่ได้ไปทั่วนะคะ ใครใครไอคนที่เขารู้จักเขาก็กิน เนาะ คุณไม่กินก็เรื่องของคุณจ้า แล้วแต่คุณ คนมาอยู่นี่นะ เขากินมาก่อนเป็น ยี่สิบปีแล้วถ้าตายก็คงตายไปแล้วจ้า <laughs> ยังแข็งแรงทึนๆอยู่ พี่น้องคะ ไปลองตั้งตั้งทางนี้ดูเด้อ <laughs> ไม่รู้มันจะเห็นไหมไม่ได้เอาอันนั้น ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันสนุกแค่ไหน <laughs> มันสนุกแค่ไหนกับการเก็บผัก หุ่นจ้ะ ขออนุญาตสืบขี้มูก <laughs> มีขี้มูกนิดหน่อยจ้ะเพราะว่า อากาศมันเย็นมันเปลี่ยนจากความร้อนจากยี่สิบองศาเนาะค่ะสองสามวันที่แล้ววันนี้มาเป็นสี่องศาว่าสันโอ้โหหนาวก็หนาวพี่น้องค่ะแต่ว่ามาฟาร์มนี้ไม่ค่อยหนาวหรอกจ้ะ พอดีพอดีอยู่แต่ว่า ตอนเช้าเมื่อเช้านี่อุ้ยน้ำมูกทรายไหลกืดๆเลยพี่น้อง โอ้เยอะมากๆจ้ะหุ่นทรายได้เยอะแล้ว กองหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น ได้สองกองแล้ว เดี๋ยวจะพาเลาะไปทางนี้จ้ะ <laughs> เอาแดดมันก็ส่องแถไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเด้อนี่ว่า ไอ เวลาเราไปโหลดลงมันจะเป็นแบบไหนไม่รู้ แดดส่องมากๆเลยนะก็จะแบบว่า ขาวโพลนไปเลยนะจ๊ะ พาเดิน นั่นช่วงนี้ก็จะมีอยู่แต่ว่ามันเล็กตรงนั้นนะนะ ถ้าได้เจอแล้วทรายก็รีบเก็บ เก็บไปเยอะๆเลยว่าสันจอยว่า มันอร่อยจ้ะช่วงนี้ไม่มีหมายถึงตรงนี้นะไม่มีไปรีบเดินไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเยอะอยู่จ้ะนู้น เบิ้งหุ่นบานี่ ต้นแบบ สวยมากเลย อันนี้กำแรกนะนี่ อยู่นู่น อีกสองสามกำนะพี่น้องเนาะใหญ่เยอะอยู่จ้ะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ นี้ทรายก็จะอันนั้น ทางไหนมันยังจะเห็นหน้าชัดไม่รู้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แล้วทรายก็จะเก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไอ้นั่งเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะยาวจ้ะ นี่ละให้พี่น้องเห็นความเป็นธรรมชาติ ของทางอังกฤษเนาะพี่น้องคะ ไปแล้วทีนี้ค่ะ นี่ละ เดี๋ยวคั้นส้มเสร็จจะกิน เอามาให้พี่น้องกินด้วย ใครสนใจมากินด้วยกันจ้ะ <laughs> โอเค วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย